คนที่มีความฝันไม่มีวันเลิกรา แม้ต้องเจอปัญหามากมายแค่ไหน คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล จะไปถึง
สวัสดีครับ พบกับบอนไซบ้านเสนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ผมนั่งอยู่หน้าบ้าน แล้วก็มีเรื่องราวดีๆของไม้จิ๋วๆ ไม้บอนไซมานำเสนอกัน จะเป็นอะไรนั้นตามมาครับ ครับวันนี้ผมได้แรงบันดาลใจในการทำบอนไซจิ๋วๆนะครับ จากการเข้าไปชมในเพจที่เขาทำบอนไซจิ๋วๆกันเนี่ยเขามีการเอาตุ๊กตาจีนนะครับ เป็นตุ๊กตาจอมยุทธกังฟูอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ มาพันกับต้นไม้ต้นเล็กๆ ออกมาแล้วมีความสวยงามน่ารักมากเลย ผมก็อยากจะลองทำดูบ้าง แต่เนื่องจากไม่สามารถที่จะหาตุ๊กตาที่เป็นจอมยุทธหรือกังฟูแบบนั้นได้ ผมจึงลองสั่งเป็นตุ๊กตาเณรน้อยจิ๋วๆนะครับ สั่งมาจากทาง Lazada และเดี๋ยวจะลองเอามาทำดูว่าสามารถที่จะทำเป็นบอนไซต้นเล็กๆ เหมือนของเขาได้ไหม ติดตามครับ
จะลุกขึ้นเดินต่อไป ปลายทางแสนไกลจะไม่ท้อ
ครับหลังจากที่ได้ตุ๊กตามาแล้ว ผมก็มาทำการสำรวจต้นไม้ในมือของผมก่อนนะครับ ว่าต้นไม้ที่มีอยู่นั้นเนี่ยมันจะเข้ากันไหมกับตุ๊กตาที่สั่งมานะครับ หลังจากที่ลองดูๆแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าต้นที่น่าจะพอเป็นไปได้เนี่ยมีอยู่ต้นหนึ่งก็คือต้นเชอรี่แคระต้นนี้นี่เอง
คนที่มีความฝันไม่มีวันเลิกรา แม้ต้องเจอปัญหามากมายแค่ไหน คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล จะไปถึง
ครับก่อนอื่นผมก็จะมาคุยดูรากของเขาก่อนนะครับ ว่าระบบรากของเขานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีรากที่เดินลึกลงไปในดินมากน้อยเพียงใดนะครับ ผมสังเกตดูต้นนี้เนี่ยมันจะมีอยู่กิ่งหนึ่งซึ่งเป็นกิ่งเดี่ยวๆที่ยื่นออกมาจากกลุ่มกอหลักของลำต้นนะครับ ก็จะใช้กิ่งนี้แหละครับเป็นกิ่งที่จะเอามาทำไม้ดัดเข้ากับเณรน้อยจิ๋วๆของผมครับ
ที่ฉันเดินมามันก็มี
ครับในขั้นตอนนี้ผมก็จะพยายามแยกกิ่งเล็กๆที่ผมเลือกไว้เนี่ยเพื่อจะให้แยกออกจากกลุ่มกอของต้นใหญ่นะครับ ก็จะพยายามใช้ตะเกียบนะครับ แล้วก็พลั่วอันเล็กๆเนี่ยคุ้ยดินแล้วก็พยายามที่จะ แยกรากของเขาออกมาครับรวมทั้งผมก็ได้ใช้กรรไกรนะครับเพื่อตัดแยกกิ่งที่มันเชื่อมต่อกันระหว่างกิ่งนี้กับลำต้นใหญ่ให้แยกออกจากกันนะครับในขั้นตอนนี้ก็จะต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ต้องเบามือนิดนึงครับเนื่องจากเดี๋ยวต้นไม้จะได้รับความกระทบกระเทือนแล้วก็จะเกิดอาการช้ำเวลาเราไปปลูกแล้วอาจจะตายได้ครับ ครับในขั้นตอนต่อไปผมก็จะนำต้นไม้ที่ผมแยกออกมาจากกลุ่มกอใหญ่นะครับมาลงในกระถางปลูกเป็นกระถางจิ๋วใบเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับซึ่งผมเตรียมเอาไว้เนี่ยให้เข้ากับต้นไม้แล้วก็ตุ๊กตาที่ผมจะใส่ลงไปในกระถางด้วยนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะใช้ลวดเนี่ยในการยึดตรึงตัวรากของต้นไม้ให้ติดกับก้นกระถางเอาไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ต้นไม้เกิดอาการโยกคลอนเวลาที่เรารดน้ำหรือเวลาที่เราตั้งเอาไว้แล้วมีลมพัดเนี่ยถ้าเราไม่เอาลวดยึดตรึงกับก้นกระถางเอาไว้แล้วต้นไม้ของเราอาจจะโยกคลอนไปมาแล้วก็เกิดความเสียหายได้นะครับ จากนั้นผมก็จะมาใส่วัสดุปลูกลงไปในกระถางนะครับก็ เริ่มต้นด้วยมะพร้าวสับนะครับรองบริเวณก้นกระถางแล้วก็ตามด้วยดินใบก้ามปูนะครับผสมกับขุยมะพร้าวที่ผมแช่น้ำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวัสดุปลูกที่มีลักษณะโปร่งนะครับเพื่อให้รากของเขาเนี่ยเดินได้สะดวกแล้วก็เวลาที่เรารดน้ำน้ำก็จะไม่ขังบริเวณก้นกระถางนะครับก็จะทำให้ดินนั้นเกิดอาการโปร่งและต้นไม้รากเดินได้ดีครับ
ที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล
และในขั้นตอนต่อไปผมก็จะมาเข้าลวดเพื่อที่จะดัดต้นไม้ที่เราลงกระถางไว้นะครับวันนี้ผมใช้ลวดขนาด 0.5 มิลนะครับเป็นลวดเล็กๆนะครับเพื่อให้เข้ากับต้นไม้จิ๋วๆของเราที่อยู่ในกระถางนี้นะครับก็จะพันตั้งแต่บริเวณโคนต้นไม้นะครับค่อยๆพันไปเรื่อยๆจนถึงปลายไม้ แล้วหลังจากนี้เราก็จะไปทำการดัดไม้ให้ได้ตามรูปทรงที่เราต้องการต่อไปครับ จากนั้นผมก็จะมาทำการเลือกน้องตุ๊กตาที่จะใส่ลงไปในกระถางนะครับเนื่องจากที่สั่งมานั้นในเซ็ตจะมีทั้งหมด4ตัวนะครับผมก็จะเลือกตัวที่ดูแล้วเข้ากันกับไม้ต้นนี้มากที่สุดครับ
ยังพยายามกอดความฝัน
จากนั้นผมก็จะมาใส่ดินลงไปเพิ่มในกระถางนะครับให้ ท่วมบริเวณเท้าของน้องตุ๊กตาเพื่อความสวยงามนะครับในอนาคตก็จะปูมอสเขียวๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวที่มีความสวยงามน่ารักมากครับ
คนที่มี ความฝันไม่มีวันเลิกรา
แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญมากที่สุดแล้วนะครับ นั่นก็คือการดัดกิ่งของต้นไม้นะครับ ให้เข้ากับตุ๊กตาตามที่เราได้จินตนาการเอาไว้นะครับ ในความตั้งใจของผมนั้น ผมจะดัดกิ่งเชอรี่ต้นนี้เนี่ยให้พาดไปบริเวณบ่าของน้องตุ๊กตานะครับ โดยพาดจากแขนทางด้านขวานะครับ แล้วก็อ้อมไปทางด้านหลัง แล้วก็จะมาพันที่บริเวณแขนซ้าย ให้ปลายยอดเนี่ยอยู่เลยข้อมือซ้ายออกไปนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่เขาเจริญเติบโตแตกใบแล้วก็ออกดอกมาเนี่ยที่บริเวณปลายมือด้านซ้ายของน้องตุ๊กตาเนี่ยก็จะเห็นดอกเชอรี่สีชมพูสวยๆน่ารักน่ารักครับ
คนที่มีความฝันไม่มีวันเลิกรา แม้ต้องเจอปัญหามากมายแค่ไหน คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล
บอนไซนั้นไม่ใช่แค่เพียงเป็นการปลูกต้นไม้ตามธรรมดา แต่คือการสร้างงานศิลปะที่มีชีวิต ไม่ว่าเราจะเหนื่อยจากการทำงานหรือเครียดกับที่ไหนก็ตาม เวลาที่เรากลับมาถึงบ้าน นั่งมองบอนไซเหมือนจะมีพลังงานบางอย่างที่สูบเราเข้าไปอยู่ในโลกของความสงบ แล้วแปรเปลี่ยนเป็นความสุขได้อย่างไม่น่าเชื่อ ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกท่าน ลองหาเวลาครับ มาเล่นบอนไซมาสร้างสรรค์งานศิลปะที่มีชีวิตเพื่อจรรโลงสิ่งนี้ให้อยู่คู่โลกที่สวยงามต่อไป
คนที่มีความฝันไม่มีวันเลิกรา แม้ต้องเจอปัญหามากมายแค่ไหน คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล คนที่มีความฝัน
ลุกแล้วลุกขึ้นมาสู้กันต่อไปไม่ต้องสนฟังใครที่จะคอยมาขัดขวางเพราะความสำเร็จเราอยู่แล้วที่ปลายทางอย่าไปตกหลุมพรางแต่สตันที่ลวงล่อจับมือกันไว้ไปด้วยกันลูกฟันฝ่าเราจะเดินไปข้างหน้าเราไม่เหนื่อยเราไม่ท้อคนที่มีความฝันไม่มีวันจะหยุดรอขึ้นมาสู้ต่อออกเดินไปด้วยกัน
ไม่มีวันเลิกรา แม้ต้องเจอปัญหามากมายแค่ไหน คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล จะไปถึง